ถ้าพี่โอ๊คให้เลือกวันนี้ Type R สักหนึ่งรุ่นพี่
หนึ่งรุ่นเหรอครับ
หนึ่งรุ่นเลย
หนึ่งรุ่นวันนี้ยังชอบ ดี ซี ทู อยู่เลย
ดี ซี ทู อยู่
ดี ซี ทู ผมยังบ้ารถเก่า
เป็นยังไงพี่ป้ายยาหน่อย
แต่แต่ ดี ซี ทู เหรอ ดี ซี ทู มันขี่ดีกับสามประตูไง มันเหมือนสามประตูแต่ชัสซีมันมันใหญ่กว่าใช่ไหมครับ มันกระดองมันมันกว้างกว่า balance มันก็ดีกว่า
อืม
มันก็เป็นรถที่ผมเคยมีแล้วผมก็ไม่น่าขายไปเลยคือเอาตรงๆอะ Type R ผมมีทุกรุ่นอะยกเว้น เอ็น เอส เอ็กซ์
รถแท้ด้วย
รถแท้
โอ้โห
รถแท้จดสามสอง
ตอนนั้น ใครได้ไปนี่คุ้มเลย
คุ้มมากอยู่กับเพื่อนผม
โอ้ส
ไม่ขายคืนด้วย
<laughs> อ่ะไหน
ขี่ดีขี่ดีขี่ดีเป็นรถที่ขี่ดี
ดี ซีทูแล้ว ถ้าเป็นรถใหม่ เอฟ แอล ห้า เนี่ยไหนมางานแล้วพี่บอกหน่อยน่าเล่นไหมครับ
ดีมากครับ เป็นรถที่ดี ผมชอบคือคือคือ Type R ที่ผมไม่เคยมีรุ่นเดียวคือมีสองรุ่นคือ เอฟ เค ทู กับ เอฟ เค แปด แล้วพอมาขี่ เอฟ แอล ไฟว์ พอเคย เอฟ เค แปด ก็เคยขับรถลูกค้า พอมาขี่ เอฟ แอล ไฟว์ เอฟ แอล ไฟว์ ดีที่สุด
ดีที่สุดเลย
ดีกว่าดีกว่า
ถ้าเลือกได้ชั่วโมงนี้
ดีกว่าฟรีทิ้งน้อยกว่า อะไรน้อยกว่าเยอะ เยอะ มันปรับปรุงมาจาก เอฟ เค แปด ในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับ แต่ถ้าถามว่ารถ Type R ที่โปรดที่สุดคืออะไร นอกนอกเหนือ เอ็น เอส เอ็กซ์ อาร์ นะ เอ็น เอส เอ็กซ์ อาร์ ทุกคนคงอันนั้นมันคงของโปรดทุกคนอยู่แล้ว น่าจะเป็น เอฟ ดี ทู เอฟ ดี ทู เสร็จมา อี พี สาม
พี่โอ๊คเคยได้รถยังอยู่ไหมพี่หรือไปแล้วยังอยู่
อยู่ อยู่ เอฟดีทู
โอ้ยรถพี่โอ๊ค เอฟ ดีทูอยู่
รถแท้จดสามสอง ผมมีสองรอบ
อืม
ผมมี Minor รอบนึง รถคันแรกผมซื้อป้ายแดงกับ Minor แล้วผมขายไปแล้วผมกลับมาซื้อก่อน Minor อีกรอบนึง
โอ้
ผมมีสองรอบ
ทุกวันนี้ เอฟ ดี ทู ก็ยังน่าเล่น
เอฟ ทู ขี่ดี
ทีดี
แต่ที่แต่แต่ผมเป็นคนติดนิดนึงคือรถแฮชแบ็กผมก็เลยชอบ อี พี สาม
อ๋อ
แต่นั้นก็ขายรับประทานเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย
พ่อรถซิ่งว่ะ Type R meeting ให้เลือกสักคันพี่วันนี้รุ่นไหนดี
อ้าวเลือกทุกคันอ่ะ ดีทุกคัน
ดีทุกคัน
อืมไม่มีไม่มีคันไหนไม่ดีเลย
เอาสักสักรุ่นพี่ให้เลือกให้เลือกวันนี้มีตั้งแต่เยอะมาก
ต้อง เอฟ แอล ห้า อยู่แล้วมันมันแพงสุด
ทำไมพี่อ่ะ มันแพงสุด
<laughs>
พี่ขับมาเยอะนี่ เอฟ แอล ห้า เอาแบบไม่อวยนะ
โอ้ ก็โอเคโอเคเลย
ในใจนะ โอเคเลย
โอเคเลย
โอเคคนไทยคือไม่โอเคนะ
ทำไมอ่ะ ดีดีดี
โอเค พี่ขายของหรือเปล่าเอฟ
ต้องต้อง ต้องลองต้องลองดู
แอล ห้า อ่ะถ้ารถใหม่ เอฟ แอล ห้า
ส่วนใหญ่ป้ายป้ายยาใครไป ก็ทุกคนก็ตอบกลับมาว่าไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
อ่า ก็เหมือนกับแบบ มันไม่มีที่ให้ติเยอะอะอ่ะเอาง่ายๆ
แล้วถ้า F
แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มอยากติแล้วเพราะแม่งโหล
โหรอ
อยู่เดี๋ยวจอดกันวันนี้เนี่ยผมว่าต้องมีสี่สิบคันนะ
เยอะ แต่ถ้าแบบว่า เอฟ แอล ห้า ช่วงล่างไม่ดีต้องไปทำที่ไหนพี่
เอ้ยต้องที่ไทยเวิร์กดิที่เดียวเลยที่อื่นทำไม่ได้
<laughs> นอกจาก เอฟ แอล ห้า มีรุ่นอื่นที่อยากได้ไหมพี่
ตอนนี้เหรออยากได้ อี พี สาม
อี พี สาม
กับ เอฟ ดี ทู
เอฟ ดี ทู เอ้าคุณนี่ขายขายแล้วก็
อ้าวหมายถึงว่าถ้าอยากได้ไงก็คืออยากได้กลับมาอย่างเงี้ย
กลับมาคันเดิมเหรอ
ไม่ต้องคันเดิมไม่ได้ขอเป็นรถแท้ได้ไหมรอบนี้
รถแท้นี่ใครมีก็ขายพี่เชียร์เลยครับสี่ล้านห้าล้านพี่เชียร์รับซื้อหมด
อืม อยากอยากผมว่า เอฟ ดี ทู ยังไงก็หาอะไรมาทดแทนไม่ได้อะมันมันต่อให้มันจะมีรถรุ่นใหม่มาใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่า
อมตะ
เอฟ ดี ทู มันก็ยังเป็น character ของรถมันที่ มันเป็นแบบนั้นอะนึกออกไหม
อันไหนพี่ขับมาแล้ว เอฟ ดี ทู เอฟ แอล ห้า มันแตกต่างกันยังไงอะ
คล้ายๆกันแต่แค่
คล้ายๆกัน
เอฟ แอล ห้า มันแรงกว่า แล้วก็ รถมัน stable กว่า แล้วก็ เอฟ ดี ทู สำหรับผมนะ ถ้าเครื่อง standard นะเหยียบไปเถอะช่วงล่างแม่งเอาอยู่ แค่นี้เลยง่ายๆเลยแล้วไม่ต้องทำเยอะ
ของเดิมมันแข็งมากเลยพี่โช้คเดิมอ่ะ
ก็เต็มที่เราก็ปรับแค่โช้คแต่ช่วงล่างอย่างอื่นเราเราไม่ต้องปรุงเยอะก็ได้
อ่ะแล้ว ผมผมขับแล้วมันมันแข็งจากถ้าโช้คเดิมเปลี่ยนตัวไหนดีพี่ไอ้โช้คเปลี่ยนโช้คซิ่ง
ได้หมดเลยอ่ะมันก็อยู่ที่ character โช้คที่เราเลือกนะ
อ่ะแนะนำเลย
เออินอาร์ เอส อาร์ Öhlins อะไรก็ได้หมด
อ่ะตัวจบตัวจบมีไหม
ตัวจบ Öhlins ผมว่าจบอืม
โอลิงยังมีอยู่นะ
ดียังมีอยู่
มีที่ไหนที่ไทยเวิร์ก
มันหาได้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเขาจะว่าเตรียมกัน
เก๋เก๋ เป็นไงมางาน Type R
มามาเที่ยวเล่นครับ มาดู มามาดูแนวแต่งรถครับผม มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม
อ๋อ คุณบอกไปเลยผมมาหาซื้อรถ
ไม่มีครับ
ใครอยากซื้อรถนี่ทำอะไรอ่ะบอกเขาก่อน
มา ถ้าใครอยากซื้อขายรถยนต์นะครับเรียนเชิญที่แมทคาร์ได้เลยครับผมฝากพี่นัทด้วย
ให้ราคาโคตรสูง
ให้ราคาสูงครับ แล้วก็ขายรถสภาพดีครับผมแน่นอนครับผม
เอฟ ดี ทู เขารับซื้อกันเท่าไหร่นะ
โอ้น่าเป็นล้านครับผม
คุณให้ราคาดีนะ ไหนๆอุ้ยเอสเอ็กมาว่ะ
<laughs> ครับ โอ้
อ่ะ
รถสวยรถสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ไหนๆมาแล้ว Type R ที่อยากได้วันนี้
ชอบ ชอบ Type R ทุกรุ่นอยู่แล้วครับผม Honda
เอาให้เลือกคันนึงให้เลือกคันนึง
โอ้ตอนนี้ก็ชอบ เอฟ ดี สอง ครับผมชอบ เอฟ ดี สอง Type R ครับผมผมว่าเป็นรถที่สวยอมตะดีครับผมแล้วก็ขับขี่ดีมากครับผม
เพราะอะไรพี่ ขับแล้วเป็นไง
ขับ แล้วเป็นไงว่าขับใช้งานได้ทุกวันขับง่ายครับ แล้วก็ ขับสนุกเสียงเครื่องเพราะครับผม
อ่ะ แล้วอย่างคันล่าสุด ถือว่าเป็นรถเกือบแท้ไหมหรือไง
เป็นรถครบทั้งคันครับผมเป็นรถเขาเรียกว่าทำแท้ครบย้ายครบทั้งคันครับผม
ความรู้สึกเป็นไง
โอ้ดีมากเลยครับผมเวลาแบบได้ขับก็ happy ครับผมแล้วก็ขับไม่ยากครับผมครับใช้งานได้ทุกวันครับ
เอฟ แอล ห้า ไม่สนใจเหรอ
ชอบครับอยู่ที่
อ่ะ ไหนไหนตอนนี้ เอฟ ดี ทู รับซื้อเท่าไหร่ครับอ่ะไหนเผื่อมีคนอยากซื้ออ่ะ
เอฟ ดี ทู
รถย้ายรถย้ายรถย้ายเริ่มต้นรถย้ายสภาพเริ่มต้น
รถย้ายเริ่มต้นก็อยู่ที่สภาพของแต่งดีกว่าครับผมเพราะว่ารถแต่ละคันมีมีความสวยและมีเสน่ห์ต่างกันออกไปครับผมก็อยู่ที่ความสวยของแต่ละคันครับผมครับ
อ่ะ ผมขาย เบอร์โทรเลยเผื่อมีคนดูอยู่คนนี้อยากขาย เอฟ ดี อ่ะ
ถ้าอยากขายสนใจติดต่อเลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ แปด สี่ สาม แจ็คครับผม
ให้ราคา
ให้ราคาดีครับ ซื้อขายรถยนต์ทุกรุ่น รถญี่ปุ่น รถยุโรปครับผม
นอกจาก เอฟ ดี ทู ดี ซี ไฟว์ รับไหม
รับหมดทุกรุ่นเลยครับผมรถญี่ปุ่นรถยุ
รับเท่าไหร่ดีไฟว์เดี๋ยวเอาไปขายเลย
อยู่ที่สภาพและอยู่ที่ของแต่งครับพี่
เพียบ
<laughs>
เอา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 วันนี้ถามเอา Type R สักคันเลือกคันไหน Type R Type R
นี่ครับ อ๋อ คันนี้ไม่ใช่ คันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ แค่นี้ไม่ต้อง Type R ก็ได้แล้ว Type R Type R
ถ้าเลือกเหรอ ตอนนี้ก็ เอฟ แอล ดีวะ
เอฟ แอล เอาจริงๆอ่ะ
ใช่ไอ้จริงๆไม่ตตอนนี้ชอบ
เอฟแอล อ่ะ
เอฟ แอล เพราะดูมันเป็นรถใหม่แล้วก็
อ๋อ
มันดูแบบ performance ดีเลย แอร์เย็นเพลงเพราะ
อ่า
แล้วเสียงโคตรเล้าล่าสุดไปนั่งไอ้ตามแบบ ไม่รู้คนอื่นขับเบาแต่ตามขับโคตรดังเลย
มันคันนั้นมันแต่งนี่
ครับผม
อ่าเลือกคือ เอฟ แอล นะ
ใช่ถ้าให้เลือกเพราะมันมันใหม่เลย แต่ถ้าชอบสุดๆอะชอบรุ่นพิเชษ
นี่ ไม่ใช่ไหน
พิเชษอะนี่ป่ะเขาเรียกอะไรนะ
F F อะไรนะ F F K ทู ไม่ F มันรหัสอะไรวะมันรหัสอะไรนะ
รถรถพิเชษอะ เอฟ เอ็น ทู ป่ะ เอฟ เอ็นทู
ไม่ใช่
ป่ะ
เชด เอฟ เค สอง
เออเอฟ
เอฟเคสอง
ใช่ถ้าชอบสุดใน Type R
เขาขายอยู่นี่เขาขายอยู่นี่
ชอบชอบไม่ได้แบบ
ผมชอบ F เอฟ เค เจ็ด ผมชอบ
อ่ะ
เอฟ เคเจ็ด
ถามทาคุมิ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 
ทาคุมิทาคุมิทาคุมิ
เอฟ เค เจ็ด
อ่ะ
ธรรมดา
อ่ะ อ่ะ Type R Type R Type R ชอบรุ่นไหนครับ
ผมชอบ เอฟ เค วัน
ไม่มี
เราไม่มีเอาไม่มีเออ
ไปเรื่อยเลย
เอ้ยขับมาหลายคันแล้วนี่ชอบรุ่นไหน
ผมชอบ เอฟ แอล โฟร์
เอฟ แอล โฟร์
อ๋อ เอฟ แอล ไฟว์ ผมชอบผมผมชอบคันเหลืองคันเหลืองคันเหลือง
ชอบ คันเหลือง
ไม่เอาไม่เอาผมชอบคันขาวคันขาวรถพี่โอ๊คพี่โอ๊ครถพี่โอ๊คขับใช่ผมชอบ
พี่โอ๊คไหน รู้จักพี่โอ๊คอ่ะรู้จักพี่โอ๊คไหน
เนี่ยไปเดี๋ยวผมพาชมดูรถพี่โอ๊คครับ
ไหนพี่โอ๊ครู้จักพี่โอ๊คไหมนะ
โอ้
พี่โอ๊คคือใครรู้จักปะเนี่ย
เนี่ยไงพี่โอ๊คพี่โอ๊คอยู่นู่นน่ะนู่นพี่โอ๊ค
อ๋อคันไหนคันไหน
เดี๋ยวพาไปดูรถพี่โอ๊ค
ไหนรถพี่โอ๊ครถพี่โอ๊ค
รถพี่โอ๊คคัน
ไอ้ที่นี่ใครจะไปรู้เนี่ยว่า Type R คันไหนเจ้าของเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะ
ใช่ มันก็หมดนี่พี่พี่รู้หรือเปล่าว่าถ้าสมมติคนที่จะซื้อ Type R แล้วไม่รู้ว่าจะแต่งยังไงเดินดูได้เลยแม่งล้อไม่เหมือนกันเลย
เออถ้าคุณชอบล้อไหนอะล้อไหน
ผมชอบล้อนี่ Desmond Evo
ไหนรถพี่โอ๊ค
นี่อันนี้รถพี่โอ๊คไม่ใช่ครับคันนี้นี่นี่
อ่ะคันไหนดูมีสองคันนะ
นี่คันนี้ คันนี้
มินี่ก็เหมือนกันไหนรถพี่โอ๊คอ้าวอ้าวอ้าว
คันนี้พี่โอ๊คเปิดเปิดประตูคันนี้อันนี้รถพี่โอ๊ค
หางเหมือนกันหางเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย
คันนี้มันแปะ
ชัวร์เปล่า
เพราะ นี่คันนี้รถพี่โอ๊คเพราะว่ามันแปะไอ้นี่ไงพี่
นี่ก็สปูน
ก็ไม่ใช่แปะ Spoon รอบคันรถพี่โอ๊คอยู่แล้วนี่เขาแปะโอ๊คขับด้วย
อืม
นี่เขาแปะโอ๊คขับตรงนี้ด้วย
อืม
อันนี้คือรถของพี่โอ๊คนะครับเพราะว่าเขาแปะโอ๊คขับ
นี่คุณดูลิ้นหน้าเอ็มเกนเนี่ย
เอ็งอ่ะเอ็งเกนคืออะไรเอ็งเกนคืออะไร
เดี๋ยวเพิ่งเอาตรงๆ
นี่
อันนี้กับ garage ยูนิคอะ
เอ็มเกนเอ็มเกนเอ็มเกนรถพี่โอ๊คสวยกว่าอยู่แล้ว อันนี้มันงานไทยงานบ้านเรามันจะมีความไม่ค่อยเนียบ
ดีไหมดีไหม งานดีไหม
มันจะมีความไม่ค่อย
เนียบอะไรเนียบอยู่
งานดีไหมงานดีไหม
อ๋อ งานดีของพี่บอล
เอาเอาเอาแบบไม่มีกล้องแบบ
งานดีงานดีถ้าสนใจติดต่อที่ไอ้นี่ได้
ไม่แต่อันนี้
ไฮไอติดต่อที่
ไฮบริดเลสซิ่ง
ไฮบริดเลสซิ่งครับหน้าเว็บเขาเขาไปแปะแล้วผมเห็นอยู่
อ่ะ
มีสินค้า
ใช่ครับ
ถ้าวันถ้าวันนี้มี เอฟ แอล ห้าจะติดลิ้นหน้าไหนเอาแบบจากใจ
ไอ เอ้ยแต่เอาจริงอันนู้นสวยกว่ามันเป็นสองชั้นใช่ใช่มัน อันเดียวกันใช่
อ่ะ Type R เป็นไงพี่เลือกสักคัน
สวัสดีครับ อ๋อเลือกหมายถึงว่าชอบคันไหนอะครับ
ชอบคันไหน
ก็ชอบคันรถผมเนี่ยแหละครับ
<laughs> มันดียังไงพี่อ่ะ
<laughs> ก็
ไหนๆขับแล้ว
ก็
อันนี้
ใช้อาขับดีครับสวยแต่ง Spoon นี่สวยเลย
นี่ นี่แต่งกับเจ้าสำนักนี่เหมือนกันเลยนะ
ใช่ผมมาเขาให้ผมมาจอดข้างรถเจ้าสำนักโอขับเลย
โอ้เลือกไม่ถูกนะไหนอันไหนรถพี่โอ๊คผมไม่รู้เนี่ย
ใช่ เออเออโอเค
เป็นไงพี่แล้ว
รถคันนู้นรถพี่รถพี่โอครับนี่รถผมโอเค
นี่ เป็นไงพี่ Type R รุ่นนี้
ก็ ดีครับก็ขับเหมือนรถบ้านเลยขายเนี่ยวันนี้เขาจัดแคมเปญ
เอาพูดพี่
Honda ประเทศไทยเนี่ยมีแคมเปญ
แล้วพี่ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
ซื้อ Honda ประเทศไทยครับ
อ้าวเป็น
แล้วก็จะไป
เป็นรถพิเศษ
ก็ไม่พิเศษแล้วล่ะก่อนก่อนหน้านี้พิเศษตอนนี้ไม่พิเศษเท่าไหร่
วันแรกดีใจพี่ได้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 
ดดีใจมากครับ
อ๋อมี
วันนี้วันนี้ก็ดีใจอยู่
inbox นี่ครับ
ครับผม
แล้วถ้านอกจากให้เลือกตัวนี้เป็นตัวไหนที่อยากได้ไหม
เอ่อก็ อี เค ไน ครับอยากได้อี
อี เค ไน
เค ไน ใช่อยากได้ อี เค ไน
ขับ Honda แล้วเป็นไงพี่
ชอบครับก็มี character ขับสนุก ครับผม
นี่แล้วก็ชิ้นไหนแพงสุดดีกว่าเอาว่าหางหลังปะ
เอ่อล้อแพงสุด
ล้อเดดมอนเท่าไหร่พี่ตอนเนี้ย
ล้อแพงกว่าหางหลัง เอ่ออันนี้คือล้อ Spoon
อืม
เอ่อ เอส ดับเบิลยู สามแปดแปดมั้งอ่าเข่าสิบเก้า
ต้องมีสองแสนกว่าปะ
ก็ประมาณแสนกลางๆแสนกลางๆใช่
โอ้แสนกลางๆ รับได้นะ
รับได้ใช่
หางอะพี่
หางก็แสน แสนสองนะแสนสามอะแสนสองแสนสาม
แพงไหมพี่ทำความรู้สึก
ก็รับได้อยู่
รับได้อยู่
<laughs> รับได้อยู่ไม่แพงเท่าไหร่
อ่ะรับได้หางแพงพี่แสนกว่าหาง
ใช่
ซื้อแจ๊สซื้อแจ๊สได้คัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อแจ๊สได้คัน
หางไม่แพงเท่าไหร่โอเคอยู่
เปิดเปิดกล่องจูเลยหรือไม่ต้องแล้ว
ใช่ เอ่อก็ คงยังไม่ทำครับแต่คิดว่าอนาคตไม่แน่ใช่แค่นี้ก็แรงแล้วแค่นี้ก็พอแล้วไม่ได้ขับไปไหนแค่นี้ก็ขับไม่ได้แล้ว
นะแค่นี้ก็แรงแล้ว นี่ โอ้
<laughs> ลิ้นหน้าเตี้ย
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ผมผมไม่ได้เรียกมาอยู่ดีๆมาเองไงเหมือนมารับ
มางาน Type R ชอบรุ่นไหนพี่งาน Type R
ใช่ครับ
มางาน Type R
ชอบทุกรุ่นครับแต่
ให้เลือกให้เลือกวันนี้ให้เลือกให้เลือกรุ่นหนึ่ง
<laughs> ชอบชอบขับ เอฟ แอล ไฟ
F L ไฮ นอกจาก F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  ไฟ ดีอะไรพี่
ขับดีครับขับสบาย
ครับดี
ใช่
แล้วมีรุ่นอื่นไหมพี่
รุ่นอื่นหมายถึงที่ที่ชอบเหรอ
อ่า
ก็ ดี ดี ไฟ นะ ดี ดี ไฟ ก็นะครับ
ดีไป
ใช่ครับ
มียังมียัง
เคยมีแล้วขายไปแล้ว <laughs>
เอาอีกไหมพี่เอาอีกไหมพี่ เอาไม่เอาแล้วเหรอ
อ๋อแล้วรถเยอะแล้วตอนนี้
ซื้อ F L ห้า เท่าไหร่พี่
<laughs> ห้าล้านกว่าครับ
เป็นไงพี่ราคา
ห้าล้านหน่อย <laughs> ไม่เป็นไร
high high price
limited
ตอนนั้นถามหน่อยพี่เขาบอกว่าอะไรจะหมดแล้วรีบซื้อหรือยังไง
ไม่ใช่ครับตอนนั้นมันรถที่ญี่ปุ่นมันก็ไม่มี ที่อเมริกาก็แพงมันปกติครับ ตามกลไก ใช่พี่ เพราะที่อเมริกาตอนนั้นจากห้าหมื่นดอลมันยังขายไปแปดหมื่นเลยนะ ใช่ใช่
แล้วตอนนี้พี่
ก็ก็ปกติก็ขับไป <laughs> ไม่เป็นไรปกติปอชงปอเช่ก็ยังลงกันเลยเหมือนกันแหละ
รถไฟฟ้าลงหลักหมื่นนี่ เอฟแอล
<laughs> เออ
ห้าสองล้านเลยนะ
เออจ้างมันไม่เป็นไรไม่สองล้านหรอกล้านกว่าบาทประมาณเออ
อ๋อ ล้านกว่าบาท ก็ดีอยู่ แต่ถ้าซื้อตอนนี้
<laughs> ตอนนี้
ซื้อก่อนรอก่อน
เออ ก็ไปก่อนก็ขับก่อน
Type R พี่รุ่นไหนพี่
ดี ซี ทู
ซี ซี ทู
ใช่ ทำมาเยอะครับ
ถ้าให้เลือก Type R รุ่นหนึ่งอะพี่
ยังไงก็ อี เค เก้า
อี เค เก้าเอา
ผมเกิดผมเกิดมากับรถรุ่นนี้
ถ้ามีตัวเลือกหนึ่งอะพี่เดี๋ยวเขาหาว่าเป็นรถพี่ตัวเองเอาแบบอีกรุ่นที่อยากได้
อีกรุ่นที่อยากได้เหรอ ขอเป็น ชอบส่วนตัวเลย เอฟ เอ็น ทู
เอฟ เอ็น ทู
ชอบความน่ารัก
เอาผมถามพี่ไหนๆแล้ว เอฟ เอ็น ทู แล้ว
อ่ะ
เรื่องช่วงล่างที่มัน ได้ครับ เรื่องช่วงล่างได้ครับ เรื่องช่วงล่างที่มันเป็นคานแข็งปะมันมีส่วนไหม
มันก็มีส่วน
เขาบอกว่าเป็นแบบรถทำไมเขาถึงลดลด
เออน่าจะอยากได้พื้นที่ข้างหลัง
เพิ่ม
เพิ่มก็เลยกลายเป็นคานแข็ง แต่สำหรับผมเนี่ยคานแข็งหรือไม่คานแข็งมันไม่ใช่ปัญหา มันอยู่ที่ว่าเราเซ็ตช่วงล่างในแบบที่เราชอบหรือเปล่าในแล้วรถในแบบนั้นเรารับได้หรือเปล่า Honda Jazz ทุกคันก็คานแข็ง แต่ทำไมทุกคนบอกว่ามันขับสนุกอ่ะมันก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันครับ
แต่การขับกับ เอฟ ดี เอฟ เอ็น ทู ผมว่าแตกต่างรู้สึกได้
แตกต่าง
ต่างรู้สึก
แต่ว่ามันก็ความแต่ละรุ่นของมันก็มี character ที่แตกต่างกันไปอ่า
อ่าแต่ถ้าชอบ body ก็จัดได้เลย
ใช่อันความชอบส่วนตัว เอฟ เอ็น ทู
เอฟ เอ็น ทู
ใช่
ไม่มี เอฟ แอล ห้า นะมางานเขาเนี่ย อ่าพี่คนหนึ่งพี่อยู่ไหนมา
ผมด้วยเหรอ
เออมาเลย
เสียกลัวตอง
อะไรครับ
Type R พี่สักคันพี่ Type R สักคัน
อี เค เก้า
อี เค เก้า นี่เขาจัด เอฟ แอล ห้า แล้วเนี่ย
คลาสสิก
อันนี้ยังไม่เจอ เอฟ แอล ห้า นะ อี เค เก้า นี่สองนะ ดี ซี ทู นี่หนึ่ง
งบเรามีเท่านี้
ถ้านอกจาก อี เค ไนน์ พี่อะ
เอฟ ดี ทู
เอฟ ดี ทู ก็ยังไม่ไป เอฟ แอล ห้า นะ โน่นสปูน เอ็กซ์ โอ อ่าไหนๆมาแล้ว Type R Type R ที่อยากได้วันนี้ Type R
ฮะ
Type R อยากได้รุ่นไหน
Type R อยากได้รุ่นไหน ผมอยากได้ เอฟ ดี ทู
เอฟ ดี ทู เฮ้ย เอฟ ดี ทู กำลังมาว่ะ
เอฟ ดี ทู มันขับขับ handling ดีไง
อ๋อ
ไอ้นี้มันแบบมันแรงมันแรงเกินอ่ะ
นี่
มันเหยียบแล้วท้ายมันไหล
ดีขนาดไหนดูดิดูแขน <laughs> ลิงดิ
ผมไปนั่งบนเขากินติ้งนะติดใจอ่ะ เอฟ ดี ทู
โอ้คุณไปนั่งคันแรงนี่
โคตรแรงเลยอันนั้น K ยี่หกนะ
เค ยี่หก
ใช่
คืออะไรวะยี่หกสองพันหกขยายเหรอยี่สี่ขยายยี่หก
ใช่ยี่สี่ขยายยี่หกแล้วไส้เต็มโอ้โหโมเต็มเลยรถรถ circuit คันนั้น
ออกตัวนี่คือรอบแม่งต้องสูงเลยดิ
ใช่คันนั้นรอบตัดหมื่นหนึ่งพันกว่าที่เขาสับมานะ
โอ้ต้องไปดูเลย
โคตร
อยากไปนั่งบ้างอะอยากไปนั่งบ้างอะ
วันหลังไปมาเลยก็เดี๋ยวผมพาไปอู่นั้น
อ่าโอเค
อู่เทพอู่เทพ
สปอนเซอร์ค่าตั๋ว <laughs> อ่าโอเคสามพันจีนะเราไปดู มา มางาน Type R รถสักคัน
มั่วบ้านงานมั่วบ้านงาน
ไม่ Type R สักคันเลือกคันไหนดีพี่
ถ้าถ้าตอนนี้กระแสมาแรงก็ เอฟ แอล ห้า สิ
เฮ้ย เอฟ แอล ห้า มาแล้วอ่ะคนแรกเลย
คนไม่กล้าไม่กล้าบอกเลย
ทำไม
ประมาณนั้น
ทำไมถึงชอบเอฟ
ก็เห็นเรื่องสมรรถนะแล้วก็แบบ
แอล ห้า
เห็นเห็นพิตตี้จูนมาแม่งห้าร้อยม้า สุดยอด
เดี๋ยวนี้สองร้อยก็เหนื่อยแล้วสองร้อยก็พอแล้วเอาห้าร้อยเลย
ไม่ก็คือเราเห็นแบบเฮ้ยแม่งทำนิดเดียวแม่งแบบไปได้เยอะเลยอะ
แล้ววันนี้ขับอะไรมาพี่
Accord Type R
Accord ก็มี Type R
Euro R
ก็ Type R เหมือนกัน
ใช่
อ่า
อยู่ในก็เลยมาบัวบ้านงานได้ไง
วันนี้มางาน Type R Type R ที่ชอบ Type R ที่ชอบพี่
ไอ้นะครับ
Type R ที่ชอบ
ใช่ชอบดีไฟครับ
ดี ซี ไฟ
ครับ
ทำไมพี่ถึงชอบรุ่นนี้
ก็ใช้ดีไฟครับ
อ๋อ แล้วมีที่แบบนอกจาก ดี ไฟ พี่
ก็ดีทู
ดี ทู
ครับ
อ๋อที่อยากได้
ครับ
เอฟ แอล ห้า ไม่โดนเลยพี่
ผมว่ามันใหม่ไปอ่ะสำหรับผมนะ เพราะว่ายุคเกิดยุคเก่าอ่ะมันต้องมันต้องเป็นประมาณเนี้ยอย่าให้เกิน ดี ไฟ อ่ะ ดี ไฟ อี พี สามเออ อี พี สามอยากได้สุด แต่ไม่ไม่
มีขายอยู่มีขายอยู่มีขายอยู่
รถใครอ่ะ
โทรด่าทั้งเส้นเลยโทรด่าทั้งเส้นเลย
คันนั้นน่าเอื้อมไม่ถึงอ่ะเขาเปิดเท่าไหร่รู้ไหมเขาเปิดยังไม่เปิดราคามั้งเขายังโดนหินถามทางอยู่
เดี๋ยวผมโทรหาเลยปะ
ยังไม่พร้อมตอนนี้หรอกเท่าไหร่เขาเปิด
นี่โทรด่าโทรด่าโทรด่าแล้วก็วันนี้มางาน Type R ชอบรุ่นไหนพี่
วันนี้เอา อี เค เก้า มา
เป็นไงทำไมชอบรุ่นนี้พี่งาน Type R
มันรุ่นแรกอะเนาะแล้วก็มันก็ดิบดีใช่เอาเอา เอฟ แอล ห้า มาด้วย
อ่ะถามว่า อี เค เก้า กับ เอฟ แอล ห้า ถ้าจะให้เก็บหนึ่งคัน
อะไรนะ เก็บ อี เค เก้า ครับ อี เค เก้า
ทำไมอ่ะ เอฟ แอล ห้า อยากรู้
มัน
ขับแล้วเป็นไง
ไม่รู้ขับแล้วมันดิบดีแล้วมันก็มันก็แบบมันมันไม่มีขายใหม่แล้วดีกว่า เอฟ แอล ห้า เราก็ไปซื้อได้แล้ว
อี เก้า วันนี้ที่เอามาคือ อี เค เก้า แห้งๆเลยปะ
อ่าใช่
ไอ้เดี๋ยวผมขอไปดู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 
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู
ดูดูโอเคโอเครถคันแรกที่โอ๊คไม่เคยเห็นเลย
Type R คันแรกเหรอครับคันแรกคันแรกชีวิตก็ ดี ซี ไฟ
ดี ซี ไฟ
ดี ซี ไฟ
เป็นไงพี่ตอนนั้น
คือตอนนั้นมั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 นสวยไงใช่ป่ะครับตอนนั้น Type R เนี่ยมันไม่มีตั้งแต่ตั้งแต่ อี เค เก้า มันหยุดมาใช่ไหมผมก็เลยตอนนั้น ดี ซี ไฟ ตอนนั้นเราก็ทำงานและเริ่มมีสตุ้งสตังค์ใช่ไหมก็เลยแบบว่าไปขอพ่อเพื่อนเพราะพ่อเพื่อนตอนนั้นเขาเป็นทำรถนำเข้าเขาเป็น grey market แล้วบอกป้าป้าผมอยากได้ ดี ซี ไฟ อะครับป้าบอกเฮ้ยมึงแน่ใจเหรอมึงจะซื้อ Honda ละสองล้านกว่าบาทผมบอกผมแน่ใจผมแน่ใจผมซื้อสองล้านสี่อะวันนั้นน่ะ
ก็ต้องสิบกว่าปีแล้วดิ
ซื้อมาปีสองพันสี่ซื้อ Minor มา มันมีตาย้อยกับไอ้นั่นใช่ไหมครับเออตาย้อยมันมาตั้งแต่ปีสองพันผมมาซื้อประมาณปีสองพันสี่นี่แหละนั่นแหละคันแรกของผมในชีวิตเลย
ขับแล้วเป็นไงพี่
เพราะมันเป็น K ตัวแรกอย่าลืมดิ ดี ซี ไฟ มา K ตัวแรก K ตัวแรกมาใน ดี ซี ไฟ ขับแล้วรู้สึกเชียแม่งแรงชิบหายเลย torque แม่งโคตรเยอะเลยแรงกับ B เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีครับก็สนุกดีตอนนั้นมาก็สะสมมาเรื่อย
ๆรถคันแรกที่เราเพิ่งรู้ว่ามี ดี ซี ไฟ ก่อน
ดี ซี ไฟ คันแรกแต่หลังจากนั้นอย่าถามนะว่ามีอะไรเพราะจำไม่ได้แล้วมันตามเพราะซื้อเพราะตอนหลังก็ซื้ออ๋อ ดี ซี ไฟ เสร็จมันเป็น เอฟ ดี ทู
เอฟ ดี ทู
ใช่แล้วก็คราวนี้ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเลย ดี ซี ทู E อี เค เก้า อี พี สาม เอฟ เอ็น ทู อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เริ่มจาก ดี ซี ไฟ แล้วมา เอฟ ดี ทู
นี่ผมจะขาย ดี ไฟ ไม่ขายแต่พี่โอ๊คขับรถคันแรกแล้วเก็บไว้
ดีดีแต่หน้ามันไวนิดนึงแต่นอกเหนือจากนั้นแม่งดี
โอ้โหไม่ได้เจ้าพ่อ Type R ซื้อ Type R มาล่าสุดเท่าไหร่พี่เอลห้า
คันไหน
คันพี่เลย
ถ้าคันฟ้าสี่ล้านแปด
อันนี้อันนี้ไม่ใช่คันฟ้านะ
ตอนนั้นก็ราคานั้นน่ะราคาดีสุดเขาบอกว่าจะเลิกผลิตใช่ไหม
แม้มีบางคนซื้อห้าล้านเลยนะ
ตอนนั้นเขาบอกว่า
ไม่ได้อยากจะบูลลี่เขานะ
จะเลิกผลิตใช่ไหมตอนนั้นแบบอะไรนะ
ตอนนั้นเขาบอกมันเป็นรถแรต้องรีบซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ได้มีความไม่ได้เจ้าของ
เดี๋ยวภาพตัดให้ดู
อ่ะ
เดี๋ยวภาพตัดให้ดูตอนนี้ที่แบบหาได้ เท่าไหร่พี่ประมาณแบบถ้าเกิดคน
ที่ผมรู้นะซื้อถูกสุดนะ สามล้านห้า
สามล้านห้าอันนี้ขับรถมือหนึ่งหรือว่าขับนิดหน่อย
มือหนึ่ง
มือหนึ่งแต่ถ้าถ้าแบบมือสองแบบว่า
มือหนึ่งมือสองตอนนี้ผมเห็นคนซื้อถูกสุดนะ เอาแบบฆ่าตัวตายนะสองล้านปลายสองล้านเก้า
โอ้โหราคา
คือตอนนั้นผมซื้อแล้วไงแล้วผมจะต้องมาซื้ออีกเหรอไม่ใช่เรื่องป่ะ
แต่ราคานี่ชนชนกับพวก เอฟ เค แปด เลยนะ
คือใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีอ่ะ
อ่ะถ้าชั่วโมงนี้ เอฟ เค แปด กับ เอฟ แอล ห้า พี่เลือกอะไร
เอฟ แอล ห้า ดิ
เอฟ ห้า เอฟ เค แปด ไม่ดีเหรอ
ดีก็ดีมันก็มี
ชอบ body นะ
ใช่มันก็หล่อในในในมุมมองของเขาอะเนาะ
อืม นี่นี่โอเคนี่เขา
แค่ เอฟ แอล ห้า มันไม่ต้องทำเยอะอะ
ได้พี่
เดิมๆก็ขับสบายๆแล้ว
อืม เอาวันนี้มันนี่ Type R ให้เลือกคันหนึ่ง Type R รุ่นไหนดิ
Type R อี เค แล้วกันแล้วพี่
อี เค
ผมชอบปีลึก
ปีลึก
ปีลึก
เอฟ แอล ห้า
ก็ชอบก็ชอบ
ก็ชอบ
ตอนแรกตอนแรกผมไม่ค่อยชอบสี่ประตูเท่าไหร่แต่แต่ เอฟ แอล ผมว่าโอเค
โอเคครับนี่ครับวันนี้ก็มาสัมภาษณ์คนถาม Type R ขอบคุณครับ อ่าถ่ายถ่ายแล้ว Type R ให้เลือกคันหนึ่ง
เอฟ แอล ห้า ดิชั่วโมงนี้
จริงเหรอ
เออ
เอฟ แอล ห้า เป็นไงพี่
น่าขับเลย
นะครับอันอันอันนี้มาถ่ายรถหรือถ่ายลิ้น
ถ่ายรถ
ถ่ายรถ
เออผมมาถ่ายรถวันนี้
อ่ะ เอฟ แอล อันนี้ทางงาน Type R ให้เลือกคันหนึ่งพี่ Type R
Type R เลือกคันหนึ่งเลือก เอฟ แอล ดิครับ
จริงอะ
จริง
เพราะอะไรพี่
ก็ใหม่ทันสมัยนั่งสบายคันใหญ่ลูกไปได้
นี่
รถอเนกประสงค์แล้วก็ไม่ต้องกลัวกินข้าวลิงด้วยเพราะมันใหม่
นี่อ่ะอะไรไหนช่างภาพช่างภาพเลือก Type R สักคันวันนี้
อี เค ไนน์ ครับ
อี เค ไนน์
ครับผมทั้งใจครับ
ทั้งใจเพราะอะไรอ่ะ
ผมชอบครับพี่ใช่ใช่ความฝันวัยเด็กครับพี่
เอฟ ห้า ไม่อยากได้วันนี้มางาน เอฟ แอล ห้า มันสุดมันงาน Type R หรืองาน เอฟ แอล ห้า วะ
Type R
เห็น F เห็น เอฟ แอล ห้า เยอะสุดเลย
แต่ผมชอบ เอฟ เค แปด
เอฟ เค แปด
ใช่ผมชอบทรงที่มันเหลี่ยมๆอันนี้มันมนๆแต่นิดนึง
ใครมีขายก็ติดต่อได้นะครับ
ครับผม
ติดต่อช่องทางไหน พี เอส เอ็ม หรือ R R D Face
ครับผม
อ๋อไปด้วยกันไม่รู้แล้วช่องใคร โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
รถลูกค้าแต่งเยอะกว่ารถพี่
เนาะผมไม่คิดว่ามันจะมาเยอะ
นี่ล้านบวกนะ
ใช่
วันนี้เท่าที่ผมเห็นนะล้านบวกนี้ต้องมี สามสี่ คันนะ
เอฟ ดี ทู ยังน้อยกว่า เอฟ แอล ห้า ตอนนี้มาแรงสุดแล้ว
แต่งสนุกครับแต่งสนุก ของแต่งแพง
<laughs> อะไรแพงสุดที่พี่เห็น เอฟ แอล ห้า
อะไรนะ
อะไรแพงสุดของแต่ง
เบรกสิครับ
เบรกเท่าไหร่พี่
เบรกเห็นล่าสุดใส่กันก็ห้าแสนแล้วมั้ง
เบรกอะไรอ่ะห้าแสน
เอเลสนะ
เอเลสโอ้ นี่เป็นตัวแทนไหมเนี่ยพี่เป็นตัวแทนได้ไหมเนี่ย